สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูน้ำนะคะ กับหน่วยการเรียนรู้ค่ะ หน่วยโรงเรียนปลอดภัยห่างไกล COVID-19 เด็กๆ คะวันนี้คุณครูน้ำจะพาเด็กๆ มารู้จักกับเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกายนะคะ อันนี้เรียกว่าเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกาย สิ่งที่คุณน้ำถืออยู่คือเจลล้างมือนะคะ ทีนี้เด็กๆ รู้จักไหมคะว่าเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกาย วิธีใช้เขาทำยังไงอะค่ะ คุณน้ำจะบอกคะ เด็กๆ แบมือแบบนี้นะคะ แล้วก็เดินตรงมานะคะ แบมือแบบนี้เสร็จแล้วเอามือแตะไปที่นี่ค่ะ แตะไปที่ แตะไปที่เครื่องวัดอุณหภูมินะคะ จะมีเสียงดังสัญญาณดังตีด เด็กๆก้มดูค่ะ ตัวเลขจะอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า แสดงว่าอุณหภูมิของเด็กๆปกตินะคะ อ่าทีนี้เป็นเจลค่ะ เจลเด็กๆ เอาไว้สำหรับนะคะ เป็นปุ่มกดนะคะ เพื่อเป็นการล้างมือนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ถูค่ะ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลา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  โอลันลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลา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  โอลันลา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  อ่ะเด็กๆคะ วันนี้เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ จากการที่คุณครูน้ำพาเด็กๆออกไปชมอะไรคะ เครื่องวัดอุณหภูมิร่างกายแล้วนะคะ เด็กๆรู้จักเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกายแล้ว รู้จักเจลแอลกอฮอล์แล้วใช้เพื่อทำความสะอาดร่างกาย ต่อไปเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับทำไมเนาะเราถึงจะต้องอ่ามีวิธีหรือเตรียมตัวในการรับสถานการณ์ COVID-19 ค่ะ อ่าเด็กๆคะ ต่อไปเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนของการใส่แมสมีห้าขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เด็กๆต้องล้างมือก่อนที่จะหยิบแมสขึ้นมาใส่นะคะ ขั้นตอนที่สองเมื่อเด็กๆใส่แมสแล้ว แมสจะไปอยู่ที่ตรงตาได้ไหมคะเด็กๆไม่ได้นะคะ แมสควรต้องปิดที่เลยคะจมูกกับปากของเรานะคะ ขั้นตอนที่สามเมื่อเด็กๆใช้แมสเสร็จแล้วต้องเป็นยังไงคะ อ่าต้องทิ้งนะคะ เอามาใช้ซ้ำกันได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ขั้นตอนที่สี่ห้ามทำหน้ากากชำรุดค่ะ หรือ เปิดเปื้อนนะคะ เปิดเปื้อนนี่ก็ต้องทิ้งเลยนะคะ ใช้ไม่ได้นะคะ ขั้นตอนที่ห้าค่ะ เมื่อเด็กๆใช้เสร็จแล้ว เด็กๆควรทิ้งในที่ที่เป็นยังไงคะ ในที่ที่เป็นถังขยะหรือเป็นขวด หรือเป็นเอ่อเป็นที่ที่เด็กๆคิดว่า ไม่มีใครเอาหยิบของเราไปใช้ เพราะว่ามันจะมีเชื้อโรคอยู่นะคะนั่นค่ะ เป็นขั้นตอนของการที่จะใส่หน้ากากอนามัยนะคะห้าขั้นตอนนะคะเด็กๆค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เมื่อเรารู้จักวิธีการ ใส่ขั้นตอนเด็กๆคุณครูน้ำมี อุปกรณ์ให้เด็กๆดูค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะอันนี้คืออะไรคะ กล่องนะคะเป็นกล่องที่เราใส่ ใส่แมสไว้เห็นไหมคะก่อนที่เราจะหยิบมาเราก็เป็นไงคะล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะแม้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเด็กๆอ่าเสร็จแล้วเด็กๆกางออกแบบนี้ค่ะเด็กๆเห็นไหมคะมันจะมีรอยเหล็กตรงนี้ค่ะ เด็กๆกดลงไปให้ตรงกลางนะคะตรงกลางเสร็จแล้วก็มาสวมใส่ที่หน้าของเรานะคะแบบนี้นะคะอ่าเห็นไหมคะปิดระหว่างเลยคะจมูกกับปากดึงให้ดีนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เชื้อโรคเข้าไประหว่าง อ่าไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปได้นะคะเด็กๆนี่คือการสวมหน้ากากที่ถูกวิธีนะคะเด็กๆอ่าขั้นตอนต่อไปเมื่อเด็กๆใส่หน้ากากสวมหน้ากากเรียบร้อยแล้ว อ่าวิธีที่เราจะช่วยให้โควิดไม่มาอยู่ใกล้ตัวเรานะคะเชื้อโรคไม่มาหาเราโดยการที่เราอันอ่านี้เป็นเจลค่ะเด็กๆบีบที่ฝ่ามือนะคะเด็กๆอ่า และเด็กๆก็ถูค่ะ ถูค่ะถูนะคะแบบนี้นะคะเด็กๆถูเพื่อที่จะเป็นไงคะ อ่าไม่ให้เกิด เชื้อโรคอยู่ที่มือเรานะคะอ่าเมื่อเรามีเจลแอลกอฮอล์อ่าเจลแล้วเราก็ยังมีแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ก็สามารถใช้ได้อ่าคุณครูน้ำมีแอลกอฮอล์เด็กๆดู นี่ค่ะ แอลกอฮอล์เด็กๆค่ะแอลกอฮอล์อันนี้เป็นสเปรย์สำหรับฉีดเด็กๆใช้ฉีดค่ะ แบบนี้ค่ะอ่าฉีดเลยฉีดเลยฉีดได้ทั้งตัวเลยเห็นไหมคะ อ่านะคะเสร็จแล้วเด็กๆก็นี่นะคะ อ่าฉีดได้ทั้งตัวเลย เด็กๆไปไหนก็ต้องพกนะคะต้องพกแอลกอฮอล์หรือพกเจลแล้วก็ต้องมีอะไรคะหน้ากากอนามัยด้วยนะคะทุกครั้งอ่าต่อไปเด็กๆคะคุณครูจะมีนิทานมาเล่าให้เด็กฟังเด็กๆอยากฟังไหมคะ อ่าเป็นนิทานเรื่องอะไรเนาะอ่า นิทานเรื่องอีเล้งเค้งโค้ง อยู่บ้าน ต้านโควิดอ่าเด็กๆอยากฟังหรือยังคะนิทานของคุณครูน้ำ อ่า อ่าเด็กๆดูนะคะ ฉุกเฉินฉุกเฉินโรคร้ายคุกคาม ลามไปใหญ่โต นะคะเรื่องจริงไม่โม้ COVID-19 เหตุการณ์เศร้านะคะ ไม่ส่งเสียงร้องเพลงอ่าเด็กๆดูนะคะอ่าดูหน้าต่อไปค่ะ อ่านเร่งทำงานอยู่ อยู่บ้านต้านโรค อย่าเสี่ยงโชค นอกบ้านรับเชื้อ หมอบอกต้องเชื่อ ทำเพื่อตนเองนะคะ อ่าดูหน้าต่อไป กินอาหารร้อน เนาะช้อนกลางช้อนตน อย่าใส่อย่าใช้สับสน ไม่ปะปนกัน ของเธอของฉัน กินกันพุงกางนะเด็กๆต้องเป็นไงคะไม่ใช้ช้อนรวมกันกับคนอื่นนะคะต้องเป็นช้อนของใครของของตนเองนะคะไม่เป็นของคนอื่นนะเดินทางไปไหน ให้ใส่หน้ากากปิดจมูกปากไม่อยากจงทำ เจ้าห่าน ขอย้ำ เชื้อไม่ก้ำกายอ่าดูหน้าต่อไปนะคะเด็กๆอ่า ชื่อของซื้อของเตรียมไว้ หรือไปธุระ ให้จำไว้นะ มีระยะห่างหน้าหลัง หน้าหลังข้างด้านข้าง ห่างกันสองเมตรอ่าดูต่อไปนะคะเด็กๆเขาบอกนะคะระยะห่างต้องห่างกันเท่าไหร่คะสองเมตร ให้หมั่นล้างมือ หยิบถือสิ่งใด สะอาดปลอดภัย ไว้ ไวรัสถูกล้าง เจ้าห่านยิ้มกว้างส่งเสียงเป็นเพลงอ่าดูสิ ต่อไปนะคะเด็กๆหมอพยาบาลทำงานหนักนะ อย่าเพิ่มภาระช่วยกันอยู่บ้านสู้อีกไม่นานผ่านพ้นโรคภัยนะคะเขาบอกเราสู้อีกไม่นานเราจะผ่านพ้นโรคภัย อ่า โควิดเบียดเบียนเรียนรู้แบ่งปัน ไม่เอาเปรียบกันสร้างสรรค์ช่วยเหลือ เมตตาเอื้อเฟื้อ เติมเชื้อ เติมเชื้อความดี ต้องชนะโรคนี้เพื่อมีเสียงเพลงอีเล้งเค้งโค้งอ่า ฟังแล้วใช่ไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะในบทนิทานที่คุณครูเล่าไปเขาจะบอกยังไงคะให้เด็กวิธีการปฏิบัติตัวของเด็กๆนะคะคือการออกจากบ้านบ่อยๆก็ไม่ดีนะคะจะไปรับเชื้อเข้ามาออกจากบ้านไปรับเชื้อจากข้างนอกแล้วเข้ามาในบ้านเราควรเป็นไงคะล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากปิดจมูกปิดปากนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็เป็นไงคะไม่ควรออกไปที่ชุมชุมชนให้เราช่วยกันอยู่ที่บ้านนะคะดูแลตัวเองอ่าอันนี้ก็นิทานของคุณน้ำก็จบลงไปแล้วทีนี้คุณครูน้ำมี มีมีขวดน้ำไปทำไมเด็กๆสงสัยไหมคะอ่าขวดน้ำของครูน้ำเมื่อกี้คุณครูน้ำใช้แล้วใช่ไหมคะครูน้ำใช้แตะไว้ที่จมูกเสร็จแล้วอ่าแต่ก็ครูน้ำอยากที่จะเป็นไงคะทิ้งละครูน้ำไม่ใช้ละอันนี้ ครูน้ำก็จะต้องเป็นไงคะ หยิบออกมาเด็กๆคะพับค่ะพับขึ้นแบบนี้นะคะเด็กๆพับขึ้นเสร็จแล้วก็ พับอีกได้ค่ะให้เป็นแบบนี้ค่ะพับสองครั้งนะคะแล้วเด็กๆก็พับครึ่ง พับครึ่งแบบนี้นะคะ ได้เป็นแบบนี้เห็นไหมคะ แล้วก็พับอีก อ่า พับอีกแบบนี้นะคะเด็กๆ พับไป เด็กๆเปิดจุกแบบนี้นะคะขวด แล้วก็เอาเป็นไงคะ เอาอันนี้ของเรานะคะ ทิ้งไป ทิ้งลงไปใน อ่า ปิดฝาค่ะ อ่า ทีนี้เราก็เชื้อที่อยู่ที่อะไรคะ ที่ อ่า แผ่นหน้ากากของเราก็เป็นไงคะ แผ่นที่แผ่นหน้ากากอนามัยของเราที่แมสเนาะ มันก็จะไปอยู่ในนี้นะคะ เชื้อโรคก็จะอยู่ในนี้ เราจะได้ไม่ไปปะปนกับสิ่งของขยะอันอื่นนะคะ เด็กๆ อันนี้คือวิธีการทิ้งอีกหนึ่งวิธี หรือเด็กๆจะมีวิธีการทิ้งวิธีอื่นก็แล้วแต่เด็กๆเลย ใครมีวิธีการทิ้งแบบไหนที่แตกต่างจากคุณครู หรือเด็กๆทำอยู่ที่บ้านแล้วทิ้ง แมสแบบไหน หรือทิ้งแบบของครู โดยการพับแล้วใส่ไปในขวดแบบนี้ เด็กๆถ่ายคลิปอัดคลิปส่งมาให้คุณครูน้ำดูหน่อยนะคะ คุณครูน้ำอยากรู้ว่าเด็กๆทิ้งแมส ในลักษณะแบบไหนเนาะ ในในการทิ้งแมสของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ เด็กๆลองส่งคลิปให้คุณน้ำดูนะคะแต่ของครูน้ำวิธีคุณน้ำคุณน้ำทำแบบนี้ค่ะเด็กๆจากนั้นเมื่อเราใส่เสร็จแล้วเมื่อกี้เราหยิบออกมาพับนะคะ แมสมันก็จะมีเชื้อโรคอยู่ทีนี้พอเมื่อเราเสร็จแล้ว เราควรจะเป็นไงคะ ฉีดแอลกอฮอล์ที่มือเราค่ะ ฉีดได้บ่อยๆค่ะ เพื่อที่จะเป็นไงคะอ่าเพื่อที่จะ ให้เชื้อโรคมันหมดจากมือเราเห็นไหมคะอ่าทีนี้คุณครูน้ำจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมศิลปะ ใครอยากทำกิจกรรมศิลปะคุณน้ำมาทำกิจกรรมศิลปะกันเลยค่ะ อ่ะเด็กๆคะมาถึงขั้นตอนของการทำศิลปะ วันนี้คุณครูน้ำมีใบงานให้เด็กๆทำนะคะ อ่ะดูคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนระบายสีภาพให้สวยงามเห็นไหมคะ เด็กๆเห็นภาพนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาระบายสีภาพให้สวยงามกันนะคะ เด็กๆ อ่าเห็นไหมคะการระบายสีภาพเป็นไงคะจะทำให้เด็กๆเป็นไงคะฝึกสมาธิเด็กๆนะคะเด็กๆอยู่บ้านจะได้มีสมาธิในการทำงานในการเรียนนะคะเด็กๆเป็นการฝึกสมาธินะคะไม่ต้องรีบค่ะเด็กๆสีเนาะพยายามไล่สีให้สวยนะคะเด็กๆเห็นไหมคะมีกรอบเห็นไหมคะมีกรอบสีดำๆเป็นเส้นนะคะเด็กๆอย่าระบายออกนอกเส้นนะคะดูดูเส้นให้ดีนะคะเด็กๆเป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งนะคะเด็กๆอ่า นะคะ เด็กๆระบายไปเลยนะคะ อย่าให้เป็นสีขาวนะคะเด็กๆ อ่า นี่คุณครูเปลี่ยนสีบ้างคุณครูระบายสีผมบ้าง เด็กๆดูนะคะ แป๊บนึงนะคะเด็กๆ สีผมนะคะ อ่าคุณครูจะต้องใช้สี ดำนะหาสีดำก่อนลูก อ่าคุณน้ำใช้สีดำ แป๊บนึงนะคะเด็กๆ อ่า คุณครูน้ำใช้สีดำเจอแล้วค่ะ น้ำใช้สีดำในการระบายผมนะคะเด็กๆ เด็กๆอยากระบายสีอะไรระบายเลยนะคะ ไม่ต้องทำตามครูน้ำค่ะ แต่ว่าระบายสีออกมาให้สวยงามเนาะ เพราะว่าในคำชี้แจงของครูน้ำบอกว่าอะไรคะ นักเรียนระบายสีภาพให้สวยงาม อ่า เป็นการฝึก เป็นการฝึกอะไรคะ สมาธิอย่างหนึ่งนะคะ ในการระบายสี อ่า อ่า เด็กๆคะ เมื่อเราเสร็จแล้วค่ะ ท่าน เมื่อเราระบายสีเสร็จแล้ว แอนแอน เด็กๆลองดูค่ะ คุณน้ำระบายสีเสร็จแล้วเป็นไงบ้างคะ ผลงานของคุณน้ำ เด็กๆระบายสีนะคะ แล้วก็ส่งคลิปให้คุณน้ำดูหน่อยนะคะ คุณน้ำอยากรู้ว่าเด็กๆฝึกสมาธิได้ดีไหม อันนี้คือผลงานของคุณน้ำค่ะ